กลางเมืองกลางใจคลี่คลายความต่าง
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการกลางเมืองนะคะ รายการใหม่ของไทย PBS ซึ่งเกิดจากความร่วมมือระหว่างเครือข่ายภาคพลเมืองกับผู้ผลิตอิสระ เราจะพบกันที่นี่ทุกๆวันพฤหัสบดีเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ค่ะ คุณผู้ชมคะในชีวิตของเมืองนั้นมีชีวิตอื่นๆอยู่มากมายนะคะ เรื่องราวในรายการกลางเมืองจะสะท้อนให้เห็นวิถีการดำรงอยู่ของสังคมเมืองที่ไม่อาจแยกออกจากท้องถิ่นได้ โดยเฉพาะเมื่อการเติบโตของเมืองนั้นนะคะ ว่าไปแล้วก็เหมือนกับหลุมดำที่มีการดึงดูดทรัพยากรแล้วก็ผู้คนเข้ามาเพื่อที่จะเติมส่วนของความเป็นเมือง แต่ว่าธรรมชาติของเมืองเองกลับไม่อนุญาตให้คนในกลางเมืองกำหนดวิถีชีวิตของตัวเองได้โดยง่ายนะคะ ซ้ำยังถูกดูดกลืนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเมือง ซึ่งก็โยงใหญ่กลายเป็นปัญหาโครงสร้างสังคมอยู่ทุกวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ นับจากที่ไทยเราก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมอุตสาหกรรมนะคะ จังหวะชีวิตของเราก็ถูกเร่งให้เร็วขึ้น ทรัพยากรธรรมชาติมากมายถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นโครงสร้างพื้นฐาน เป็นพลังงาน แล้วก็เป็นอื่นๆ เพื่อที่จะทำให้เมืองเติบโตนะคะ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเราก็เริ่มได้เรียนรู้ค่ะว่าในนามของการพัฒนานั้นมีคนท้องถิ่นจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ถูกบังคับให้ต้องยอมเสียสละเพื่อผลประโยชน์ของชาติ การพัฒนาที่เราเคยคิดว่าจะนำมาซึ่งความเจริญแล้วก็การกินดีอยู่ดีของประชาชน กลับทำให้พวกเขาต้องแบกรับต้นทุนที่แสนแพงอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ติดตามชมได้ในตอนแถวนี้เขื่อนค่ะ
บ้านเดิมของผมสมัยเรียนสมัยเด็กๆเลยนะ ผมอยู่ตรงที่เป็นตลาดสามย่านนะปัจจุบันตอนนี้ แล้วทีนี้เนี่ยจุฬาก็ทุบเพื่อทำโครงการอะไรก็ไม่ทราบของเขา ผมก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งตรงข้ามของตลาดตอนนี้ ถามผมว่า คนที่ย้ายออกจากจุฬาเนี่ยเขาเดือดร้อนอะไรไหมกับชีวิต ต้องบอกก่อนว่าพื้นที่คนที่อยู่ในจุฬาส่วนใหญ่อะอาศัยอยู่ในพื้นที่ของจุฬาสามย่านอะไรเงี้ยส่วนใหญ่คือคนชั้นกลาง ที่มีรายได้พอสมควรแล้วก็ ถ้าเกิดจะต้องมีการย้ายเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะไปอยู่ในพื้นที่อื่นที่เขาสามารถหาได้คือ มันไม่ได้เป็นเรื่องลำบากมากของเขาอะครับ
พี่เชียร์ทีมอะไรครับ
ก็ผมอยู่นี่ผมก็มาดูจามจุรียูไนเต็ด
แล้วถ้าหากว่าพี่โดนไล่ที่ไปอยู่ไกลๆเงี้ยนะครับพี่จะมาเชียร์บอล ได้เหมือนกับทุกวันนี้หรือเปล่า
มันยังไม่เกิดขึ้นนะ แต่มันก็มีตัวอย่างของทีมฟุตบอลบางทีมที่แบบว่าย้ายไปอยู่ที่ไกลๆอ่ะแล้วเราไปไม่สะดวก เราก็ตามลำบากเหมือนกัน
ทำไมน้ำถึงท่วมอะคะ
การเขื่อน
แสเรื่องการสร้างเขื่อนเนี่ย มันเริ่มที่จะมีข่าวมาตั้งแต่ 2520 จริงๆแล้วมันจะลงมือสร้างประมาณ 2522 แต่พวกเราไม่รู้หรอก พวกเราก็ใช้ชีวิตตามปกติ เขาก็สร้างไปสร้างไป เขาก็มีแต่บอกว่า ถ้าน้ำท่วมแล้วเราจะอยู่ไม่ได้ บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อไม่แน่ใจว่าจะเกิดน้ำท่วมได้อย่างไร
เข้ามาสำรวจ หลายอย่างหลายตอนเลยขั้นตอนเลยสำรวจบ้าน สำรวจต้นไม้สำรวจที่อะไรอย่างนี้แล้วเขาก็มีบอกว่าจะต้อง น้ำจะท่วมทำเพราะว่ากั้นเขื่อนที่ ทองผาภูมิอะไรเงี้ยนะ
เพราะคนข้างล่างเขาตอนนี้ไม่มีน้ำใช้แล้วเขาต้องทำเขื่อนให้คนข้างล่างใช้ แต่คนข้างล่างส่วนมาก คนข้างบนเนี่ยคนส่วนน้อย ฝั่งไทยก็ฝั่งมอญแล้วก็พวกห้วยมาลายบ้านใหม่อะไรนิดหน่อยเอง เขาทำเขื่อนเขาบอกว่าเราจะได้สบาย นะคนทางนู้นก็จะได้สบาย เขาจะขายไฟให้ประเทศเพื่อนบ้านประเทศพม่า แล้วเราจะได้มีเงิน เข้าประเทศ
แม้เขามีที่จะสั่นให้ที่นี่ ชาวบ้านก็ยังไม่เชื่อว่าน้ำจะท่วมบ้านเขาไง นะไม่เชื่อไอ้เราก็ กระเถิบขึ้นมาตามน้ำในฐานะที่เรายังเป็นเด็กด้วย แล้วขณะที่น้ำขึ้นเนี่ยมันจะมีปลา โอ้โหแบบสนุกมากเลยนะไปหาปลาอะไรต่างๆน้ำก็กระเถิบขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยน้ำจะขึ้นประมาณสัก ทีละเมตร2 เมตรนะทีละเมตร2 เมตรนะครับเป็นเดือนกว่าจะท่วมเนี่ยนะโอ้แบบบางคนเนี่ยน้ำตาไหลเพราะว่าสวนมันก็ น้ำกระเถิบขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
สมัยนั้นจริงๆแล้ว คนที่เนี่ย เขาจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแล้วแต่ เป็นเหมือนว่า มันเป็นหน้าที่ว่าทางราชการจะมาสร้างเขื่อนพวกเราก็ต้อง ยินยอมเราไม่มีข้อโต้แย้งไม่มีอะไรต่ออะไรไม่เหมือนกับเราไม่รู้อะไรเขาบอกให้ย้ายเราก็ต้องย้ายเขาบอกอยู่ไม่ได้เราทั้งที่ใจจริงแล้ว เราก็เสียดาย
ทางการ จะให้แต่คนที่เป็น ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงกับลาว แล้วก็ไทย ส่วนมอญ เขาบอกว่ามอญไม่ได้อยู่ในสารบบของเขา เพราะฉะนั้นเขาไม่มีอำนาจที่จะจัดสรรที่ให้คนมอญอยู่ได้ หลวงพ่อท่านก็ฉลาดเนาะท่านก็เลยบอกถ้าอย่างนั้น ท่านจะทิ้งได้ยังไงเลยเมื่อชาวบ้านนั่นก็อยู่เป็นเขาเรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านอ่ะท่านก็ทิ้งไม่ได้ ท่านก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วแต่งั้นเอางี้ก็แล้วกันเนาะ ท่านขอพื้นที่ ขอเป็นเขาเรียกว่า ธรณีสงฆ์อะค่ะ กี่พันไร่พี่จำไม่ได้เนาะแต่ในหนังสือมีอยู่ว่าหลวงพ่อท่านขอที่ตรงนั้นเอาไว้ก็จากวัดหลวงพ่ออุตมะจากวัดฝั่งมอญเนี่ยก็ครอบคลุมมาถึงนี่เลย ค่ะ ซึ่งให้ชาวมอญอยู่กัน
ที่ทำกินเราก็ไม่มีใช่ไหมคนมอญนี่ไม่มีหรอกที่ทำกิน เพราะว่าเขาให้แต่ที่อยู่อาศัย หนึ่งงาน แล้วไร่หนึ่งก็4 คนแต่ของคนไทยนี่เขามีที่ทำกินด้วยที่อยู่อาศัยด้วย ก็ประมาณ15 ไร่ที่อยู่อาศัย1 ไร่ ที่ทำกิน14 ไร่
เนี่ย การไฟฟ้าเขาไปจัดที่ไปทำที่ให้พวกเราอยู่แล้วพวกเราต้องไปกันละ แต่กะเหรี่ยงบางคนเขาก็คิดเขาว่าเขาก็ไม่อยากไปไม่อยากย้ายอะไรเงี้ยนะ อยู่จนน้ำท่วมบ้านอะถึงมาอยู่ไม่ได้แล้วอะ
ก็ไม่เชื่อกันหรอกนะทีแรกว่าน้ำจะท่วม ก็ ขอให้มาก็มา
อืมแล้วพอเขาบอกให้มานี่มาเลยหรือเปล่าหรือว่าอยู่จนไม่เชื่อ
อยู่อีกหลายปีกว่าจะท่วมนะ บางคนก็ไม่เชื่อก็บ้านท่วมก็มี
ไม่เพราะเราเขาย้ายมาทันไหม
ทันอยู่
อืม แล้วอย่างคุณป้าตอนคุณป้าย้ายให้มานี้คุณป้าเชื่อไหมอะ
ป้ามาก่อน
ตั้งแต่ทางการเขาบอกว่าสร้างเขื่อน ต้องอพยพ ชาวบ้าน เขาก็ไปจัดสรรที่นั่นแหละค่ะที่ห้วยกบซึ่งชาวบ้านที่มีอยู่แล้วอ่ะให้อพยพออก แล้ว ตอนนั้นพี่ก็อายุก็ประมาณ17-18อ่ะพี่ก็ไม่รู้อ่ะนะคะว่า ถ้าเกิดอพยพออกแล้วชาวบ้านเขาจะยังไงพี่ไม่รู้แต่พี่รู้อย่างเดียวคือโอเคละฉันได้วิ่งฉันได้พาเขาออกไปข้างนอกและฉันได้ค่าบรรทุก เที่ยวละ1,500เนี่ยพี่มีความสุขมากตอนนั้น ใช่แล้วพี่ก็ขนของให้เขาอ่ะจากนี่ไปชายแดนอีกประมาณ70 กิโลที่พี่ต้องพาเขาไป เขาร้องไห้อ่ะที่เขาจะต้องทิ้งส่วนเขา
ถามว่าบ้านที่บ้านโดนน้ำท่วมไหม
อ๋อ ที่บ้านเหรอคะ ท่วมโดนหนักเลยเขาบอกว่าไม่ท่วมไม่ท่วม เห็นท่าและว่าไม่ดีแน่ๆก็เลย อพยพเคลื่อนตัวมาไป พักที่บ้านยายค่ะ ที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดชุมพร น้ำท่วมลำบากไหมชีวิตก็ ตอนแรกสนุกค่ะ เริ่มรู้สึกแบบสนุกเอ้ยแอบได้หยุดงานแล้วก็ได้แบบได้พักผ่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบที่บ้านไม่เคยคิดว่าจะน้ำท่วมแล้วมันก็เป็นการน้ำท่วมมันน้ำท่วมที่ยิ่งใหญ่อะแล้วก็แบบดูทุกคนเดือดร้อนไปหมดเลย แล้วก็แต่พอสักพักนึงอะค่ะมันเริ่มรู้สึกว่าแบบอยากกลับบ้านอะเพราะที่ไหนมันก็ไม่เหมือนบ้านเราอะก็อยากกลับไปดูบ้านแล้วก็มีโอกาสเพราะว่าเขาบอกว่าน้ำลดก็เลยเข้าไปดูที่บ้าน ก็รู้สึกแย่ ที่น้ำมันท่วม
ตรงนั้นนะคิดหนักกัน คิดไม่ออกสักคนจะทำอะไรกัน ไปอยู่ที่ดอนไปอยู่บนเขาไปทำอะไรกันก็พูดแต่เรื่องนี้กันแหละ เครียดกันมาก มีแต่พูดกันว่า ตายแน่ๆ ไปอยู่ที่ใหม่ตายแน่ๆแค่นั้นแหละ
ถ้าสมมติอยู่ข้างล่างได้น้ำแบบนั้นก็ดีใช่ไหมเขาจะได้ปลูกตลอดปีเลยหน้าแล้งหน้าฝนเขาก็ได้ปลูกหมดเลย มันก็ดีคนมันก็ดีสำหรับคนข้างล่าง ใช่ไหมแต่เราลำบากระยะหนึ่งแต่คนข้างล่างขึ้นมาขายข้าวให้เรานี่แพงมากเลยเงินไม่เหลือ เงินทองไม่มีอยู่ที่นู่นมีทั้งเงินมีทั้งทอง เพราะว่าเราไม่ต้องซื้ออะไรเลยพอหน้าฝนปุ๊บทำไร่ทำนา
แล้วคนที่จัดสรรทำการเกษตรแล้วเขาใช้น้ำจากไหนอะคะ
ไม่มีแล้ว ไม่มีการเกษตรเลย เขาก็อาศัยถ้าทำก็ทำไร่ทำที่ที่จัดสรรให้ก็อาศัยน้ำฝนรอน้ำฝน ทุกวันนี้ก็รอน้ำฝนไม่มีน้ำให้หรอกเกี่ยวกับการเกษตร
ถ้าอย่างนั้นแล้วคนที่ย้ายขึ้นมาเขาทำการเกษตรเดิมเขาก็ตอนนี้เขายังทำอยู่ไหมคะ
ไม่ทำแล้วที่ทางเขาก็รู้สึกจะขายเป็นมือที่สองที่สามหมดแล้ว ขึ้นมา ไม่มีอาชีพอ่ะ มันก็ไม่มีเงินที่จะใช้ ขายกันหมด
เดิมจริงเนี่ยผมอยู่วัดมะปีผมมีที่เกือบ200ไร่ ผมก็ปลูกมะพร้าวปลูกทุเรียนปลูกผลไม้ที่ผมอยากจะมีผมก็ปลูกเกือบทุกอย่าง แล้วก็มีที่ส่วนหนึ่งที่ทำไร่ข้าว พอย้ายมาอยู่อีกที่หนึ่ง ก็ไอพื้นที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย จะถูกน้ำท่วมหมด มันก็เลยขึ้นมาอยู่ตามยอดเขาเวลาฤดูแล้งเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยดินแห้งแตกระแหง
เดี๋ยวนี้ส่วนมากทำสวนยางเยอะ
ได้เงินเยอะกว่า เหรอคะ
เขาจะใช่หรือไม่นะ
ยางเนี่ยเพิ่งจะมีมาเมื่อประมาณสัก ไม่ประมาณ20ปีอะพูดง่ายๆประมาณ20ปี แล้วที่คนปลูกยางเนี่ย ปลูกก็ เห็นเขาปลูกแล้วได้ผลดีก็ปลูกตามมาก็จะมีนายทุนเข้ามาทำสวนยางแล้วโอ้ดีนะได้รายได้ดีเขาก็เลยชาวบ้านก็เลยเฮกันปลูกตอนนี้ก็เริ่มมียางเยอะ
แล้วที่คุณป้าที่อยู่ข้างบนนี้เอาน้ำมาจากไหนอะคะ
เมื่อก่อนไม่มีน้ำต้องใช้น้ำฝนแต่ตอนนี้เขามาสร้างไอ้คลองชลประทานแล้วไง ก็มีน้ำคลองชลประทานเข้ามา เพิ่งจะเข้ามาปีที่แล้วเพิ่งจะมีน้ำปีที่แล้ว
เราใช้น้ำไม่สะดวกเหมือนเราอยู่ เดิมเดิมเนี่ยเราใช้แม่น้ำ เราอยากใช้น้ำเราก็ไปหาบเอามาไปทูนเอามาแต่นี่ต้องคอยมันไหลมากับท่อ วันไหนน้ำไม่ไหลไอ้เครื่องมันพังหรือว่าไม่เขาไม่ปล่อยน้ำเราก็อดน้ำบางวันก็ไม่ได้อาบน้ำอย่างเงี้ย
ก็สูบน้ำจากแม่น้ำขึ้นมา ผ่านการ แต่ว่ากรองก็ไม่ใช่เอามาให้ตกตะกอนเป็นน้ำใสก็ เอาเข้าห่อถังจ่ายใส่คลอรีนเท่านั้นเองระบบประปายังไม่มาตรฐานยัง ไม่ พูดง่ายๆเรื่องการที่ว่า จะสะอาดยังไม่แน่ใจ
เขื่อนไปที่ไหนก็ซวยค่ะ
เรา มักจะละทิ้งสิ่งที่มันอยู่มานานเพื่อสร้างสิ่งที่คิดว่ามันดีกว่า อย่างช่วงนี้มันมีเรื่องตรงที่ว่าย่านเยาวราชนะครับ หลายๆพื้นที่ตรงนั้นก็เริ่มถูกทุบเพื่อที่จะทำเป็นสถานีรถไฟใต้ดิน ซึ่งหลายๆที่ที่ถูกทุบหรือหลายๆที่ที่ถูกให้รื้อเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่มีประวัติมานาน ปกติกรุงเทพเองก็แทบจะเป็นเมืองที่ไม่มีรากอยู่แล้ว เรายิ่งจะหาทางที่จะตัดรากของเราอยู่เรื่อยๆโดยเอาอะไรก็ไม่รู้มาเสริม ซึ่งเขาคิดว่ามันดีกว่า ซึ่งเราไม่ได้ปฏิเสธว่า ไอสิ่งที่มาเสริมมันไม่ดีนะเพียงแต่ว่าเราอยากถามว่ามันมีทางไหมที่มันจะอยู่ร่วมกันได้อะ แต่คนที่คิดเขาไม่คิดตรงนี้ไงเขาคิดแค่ว่าต้องเอาเก่าออกแล้วก็สร้างสิ่งใหม่เข้ามาทับเลย
ไม่มีใครทำไร่แล้วส่วนใหญ่ก็จะไปทำสวนยางสวนปาล์ม สวนอะไรที่มันเกิดเศรษฐกิจเยอะๆเขาจะไปทำอย่างนั้นก็เลยบุญพระแม่โพธิ์ศพก็ไม่ค่อยมีละ
วิถีชีวิตความเป็นอยู่หมายถึงวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของมอญยังอยู่ไหมคะ
ก็ยังอยู่ดีขึ้นกว่าเก่าซ้ำไปเพราะว่ามันสะดวกไงสะดวกสบายใช่ไหม
มันเปลี่ยนแปลงไปแบบแทบมองไม่เห็นเรื่องของวัฒนธรรมเก่าๆหลงเหลือเลย มันมีเรื่องของอะไรอะ ธุรกิจเข้ามาแทรกในวัฒนธรรมดั้งเดิมของคนมอญแท้ๆอยู่ตรงนั้น ค่ะ วันเข้าพรรษา วันพระใหญ่เราจะต้องทำขนมเทียนซึ่งขนมเทียนเนี่ย เราจะทำกันในครอบครัวแต่ว่าเราจะมีชาวบ้านมาช่วยเรา จะหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งเราจะหมุนเวียน จะมีชาวบ้านมาช่วยอันนั้นคือหนุ่มสาวให้มาช่วยเราแล้วเราก็เปลี่ยนด้วยไปช่วยบ้านคนอื่นเขาเนี่ยเราก็จะหมุนอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยแต่ปัจจุบัน เวลาที่พี่ไปงานตักบาตรเรือ เราไม่ต้องเตรียมอะไรเลยค่ะ เราไปหาซื้อเอาที่วัดได้มีคนมาวางขายไว้ให้
คนมอญนี่มีดีอยู่อย่างหนึ่งเพราะเป็นช่างหมดเลยช่างทำบ้านนี่ทั้งหมดเลยก่อสร้างได้ อิฐได้ปูนได้ไม้ได้ก็รับจ้างทั่วไป แต่หลวงพ่อก็หางานให้ด้วยทำวัด ทำศาลาทำน่าดูเลยอย่างสะพานก็เหมือนกันสร้างกัน
อืมอืม
หลวงพ่อ สร้างแป๊บเดียว แต่คนมอญนี่เขาถือถ้าทำสะพานเนี่ยเขาบอกว่าอายุยืนใช่ไหม ทำก็น่าดู <laughs> ทำด้วยแรงคนทั้งนั้นแหละ ไม่มีเครื่องจักรเครื่องกลอะไรสักอย่าง
แก่อะไรเงี้ยขึ้นมาแล้วปรับตัวได้แล้วค่ะ
ก็ลำบากเขาก็ปรับตัวไม่ได้เหมือนกันแหละกว่าจะปรับได้ก็เขาก็ต้องทำใจแล้วก็บ่นแม่นี่นะบ่นมากเลย ไอ้นู่นก็แพงไอ้นี่ก็ต้องซื้อแขกมาบ้านไม่ได้เลย พอแขกมาบ้านนี่เขาจะบ่นให้แขกฟัง เอามะนาวก็ต้องซื้อ ข้าวก็ต้องซื้อน้ำก็ต้องซื้ออะไรก็ไม่รู้
ต้นไม้ต้นไร่น่ะสิที่ปลูกไว้บางคนนี่ชั่วลูกชั่วหลานที่พ่อแม่ปลูกไว้น่ะนะทุเรียนนี่ต้นอบไม่รอบนะที่ รุ่นป้าที่กินอยู่น่ะนะแล้วก็อร่อยด้วยเนื้อนี่เหลืองฟูเบ้อเร่อเลย แล้วก็ไม่มีที่จะมาขึ้นก่อนแล้วก็มาบ่มกินเนี่ยปล่อยให้มันร่วงลงมา หล่นบางลูกนี่แตกกระจายอยู่ใต้ต้นอ่ะกินไม่หวั่นไม่ไหวหรอก เปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะทั้งวิถีชีวิตทั้งธรรมชาติทั้ง อาชีพอะไรหมดเลยต้องเปลี่ยนหมดเลย มีแต่คนแค่นั้นแหละ <laughs> ยัง รูปร่างหน้าตายังไม่เปลี่ยน จิตใจไม่รู้จิตใจนี่เปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้บางคนเปลี่ยนน่ะ
เปลี่ยนไปยังไงบ้างอะคะ
ก็จากที่ว่าเราเคยพึ่งพาอาศัยกันตอนนี้ก็ ไม่ได้แล้วไงต้อง เห็นแก่ตัวขึ้นมาแล้ว เห็นแก่ได้ขึ้นมาแล้ว
คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเขาไม่ได้ชดเชยชาวบ้านทีเดียวจบนะ พี่นึกได้ว่าเขาจะมีรถเหลืองรถ6 ล้อหรือ10 ล้อสีเหลืองเนี่ย ทุกเดือนเขาจะไปพาชาวบ้านมา จากห้วยมาลายห้วยกบ บ้านใหม่เขาไปรับเช้ามาเขาไปรับมาละ ไปรับตังค่ะ พี่ไม่แน่ใจว่าเขาจะจ่ายให้เป็นแบบไหนแต่ว่า เช้ามา8 โมงเนี่ยเขาไปรับมาละเขารับไป แล้วพอเย็นมาประมาณสัก3 โมงเย็นหรือ4 โมงเนี่ยเขาก็จะพาไปส่งกลับและไอ้ตอนไปก็ง้อยไปอ่ะนะไปรับตังค์แต่พอรับมาแล้วนะหุ้ยกินเหล้าเมาเฮฮากันนะหุ้ยซื้อของซื้ออะไรอ่ะซื้อหมดซื้อจักรยาน ซื้ออะไรก็พี่ก็ไม่รู้อ่ะที่ซื้อไปอ่ะ1 ปีค่ะที่พี่เห็นทุกวันทุกสิ้นเดือน ค่ะที่พากันไปพากันมา เขาไม่รู้เนาะว่า ผลกระทบที่มันเกิดจากเขามันคืออะไรแต่พอเรามานั่งมองแล้วเรานึกภาพออกว่า นี่คือสิ่งที่ คุณได้รับผลกระทบคือหนึ่งวิถีชีวิตเปลี่ยนไปจากที่คุณเคยอยู่กับสวนอยู่กับครอบครัวอยู่กับกระต๊อบหรืออะไรที่ไม่รู้ คุณน่าจะมีความสุขมากกว่าหรือเปล่า มากกว่าที่ต้องไปรับเงินทุกเดือนเลยแล้วก็เงินกลับถึงบ้านหรือเปล่าไม่รู้
ป่าต้นไม้หายไปเยอะมาก สมัยก่อนนี่ผมนั่งรถจากสังขละบุรีนี่ไปห้วยมาลัยนี่ผมเจอต้นยางไอ้ยาง นายางใหญ่ๆนั่นมีหลายร้อยต้นนะวันนี้ไม่เห็นแล้วหายไปหมดแล้วครับ ก็เป็น สวนยางขึ้นมาแทน เป็นป่าปลูกที่ทางระบบราชการว่ามีการปลูกป่าแต่ว่าป่ามันก็ไม่โตฮะ ทุกคนก็ยังอยากหวังว่าอยากจะกลับไปอยู่ที่เก่าเหมือนกันเพราะว่าก็อาจจะไปสร้างไร่สร้างสวนแบบที่เก่าแล้วก็ธรรมชาติยัง น่าจะเหมือนเดิมแต่ว่าถ้ามองภาพแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่กันจนงั้น มีปลาบางชนิดหายไปเลยซึ่งเมื่อก่อนนี้เขาเรียกปลาแค่ปลาแค่เนี่ยกินอร่อยมากณวันนี้เราไม่เคยเจอ30 กว่าปีนี้เราไม่เคยกินปลาแค่แล้วตอนนี้ หายไปเลย
ตัวมันเป็นไงครับ
มันเป็นปลาลักษณะคล้ายๆ ถ้าจะรูปร่างคล้ายๆเหมือนปลาฉลามแต่เป็นปลาน้ำจืด นะเป็นเนื้อเวลานั้นนะทานอร่อยมาก
มันดุไหมครับ
ไม่ดุฮะ เขาบอกน้ำต้องอยู่น้ำไหลแรงๆน้ำเชี่ยวเวลา คนไปจับหางมันนี่ก็มันก็จะดิ้นไม่ไหวฮะ
มันมีคือมันพอกินพอใช้อ่ะมันไม่ต้องมาแย่งกันกินไม่ต้องมาซื้อต้องใช้เงินซื้อเยอะอย่างนี้เนี่ยส่วนที่เขาจัดสรรให้1 ไร่อ่ะ มีแต่หิน ดินแบบ ดินแดงอ่ะแล้วก็มีหินเล็กๆๆๆมันเป็นภูเขาที่เขา ปาดหน้าไปมา มันเป็นภูเขาอย่างเงี้ยนี่ตอนนี้เขาปาดให้มันเสมอกันให้หมดอ่ะมันก็กลายเป็นหินทั้งนั้น
แนะนำหน่อยว่าเคยไปที่ไหนมาบ้างแล้ว
เคยไปเขื่อน ราชาประภาที่สุราษฎร์ธานีสวยมาก เขื่อนแก่งกระจานน่ะ
ใกล้
ใกล้ใกล้นะใกล้นะแล้วก็ได้เล่นน้ำก็สนุกดีนะ
เคย
เคยไปแบบหลายเขื่อนด้วยชอบ มันสวยมากอ่ะมัน เหมือน อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ มาก แล้วก็แบบมีธรรมชาติรายล้อมเต็มไปหมดเลยแล้วก็แบบ อย่างที่พักอย่างนี้ก็มีเป็นที่พักในเขื่อนเราก็ได้นอนในเขื่อนอย่างนี้กลางคืนก็ดุ้มไปมาไปมาก็ ดีค่ะได้อยู่กับธรรมชาติชอบมากชอบไปเที่ยวเขื่อน
ถ้าให้อยู่ที่เขื่อน ไป อยู่เลยประจำจะอยู่ไหม
อืม ขอมีไฟแล้วก็มีไฟตลอด 24 ชั่วโมงได้ไหมอ่ะแล้วก็ มีเน็ตด้วยได้เปล่าจะได้ทำงานไปด้วยได้
เคยไปเขื่อนเขาแหลมใช่ป่ะครับ
เคยอ่ะเคย
แบบว่าตกใจไหมมันใหญ่เป็น
ใหญ่มากเออน้ำเออกลัวเขื่อนจะพังอะเป็นห่วงคนข้างล่างอีก <laughs> ถ้าเขื่อนพังอะคนข้างล่างแย่อีกเนี่ย น่ากลัวมากเลยน้ำนี่โอ้ เขียว ลึกนะมองไม่เห็น
ก็จริงๆแล้วก็พอเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะมีผลกระทบ ผลดีก็คือผู้ที่อยู่ในแวดวงผู้ที่ทำธุรกิจ เจ้าของเกสต์เฮาส์เจ้าของโรงแรมแม่ค้า แต่ชาวบ้านก็เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนั้นเขาก็ปกติเฉยๆแต่ก็จะดีนิดหนึ่งก็ทำให้เศรษฐกิจโดยรวมที่ว่าคนมาใช้เงินจับจ่ายใช้สอย พวกที่ปลูกผักปลูกหญ้าพวกที่เก็บผักก็อาจจะมีรายได้เพิ่มเติมนิดหน่อยลักษณะ ครับ
หมู่บ้านเดินก็หมู่บ้านเก่านะอยู่ที่นี่แหละบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้ครับคนมอญหลวงพ่ออยู่บ้านคนนี้คนไทยคนกะเหรี่ยงคนไร ยาวไปโน่นครับ หลักฐานมีต้นตาลตอนหนึ่งนู้น ตอนนี้ตายไปแล้วตอนตาลนั่นนะ ทำยาวไปโน่น ไปโน่น
ทุกคนก็ยังจำได้อยู่ป่ะว่าบ้านตัวเองอยู่ตรงไหน
ก็ของหลวงก็ลงจำได้ครับ ก็โรงเรียนโรงพยาบาล ก็อยู่ที่ข้างหน้าเนี่ยนะครับที่โน่นนะครับจำได้
แล้วบ้านคุณลุงอยู่ตรงไหนอะคะชี้ได้ปะ
ฉีดได้ครับโรงบ้านลงมันอยู่ที่โน่น อยู่ที่โน่นครับบ้านเจ้านายเนี่ยขายน้ำมันอยู่ครับ
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการสร้างเขื่อนแล้วมันกระทบอะไรกับเราบ้าง แต่ว่าสิ่งที่มันกระทบเข้ามาหาเราเนี่ย เราแทบไม่รู้ตัวไงคะว่านี่คือสิ่งที่มันกระทบกับตัวเรานะ เราไม่รู้ตัว แต่มันค่อยๆกระทบค่อยๆกระทบ ว่าจะรู้ตัวอีกทีว่ามันกระทบอะไรกับชีวิตเราบ้าง อายุก็เยอะแล้วเนาะ
คุณผู้ชมสามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้นะคะ ที่เว็บไซต์ thaipbs.or.th/klangmuang หรือติดต่อทีมงานและติชมรายการได้นะคะ ที่ klangmuang@thaipbs.or.th ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบกับรายการกลางเมืองได้ใหม่ทุกๆวันพฤหัสบดีเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ทางไทย PBS สวัสดีค่ะ
สมัยที่เราเด็กๆเรามีข้าวคายุ้งแต่ตอนนี้ เราไม่มีข้าวที่จะเก็บในยุ้งแล้วยุ้งฉางของชาวนาของโยงไม่มีแล้ว
การเมืองกลางใจ
ก็ ยังภูมิใจไม่ได้นะในส่วนตัวผมว่า
คลี่คลายความต่าง
เฮ้ยสุดท้ายแล้วทุกคนต้องมาอาศัยกินมีชีวิตด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราปลูกด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเนี่ย มันไม่ใช่
เปิดหัวใจ ที่เคยปิดไว้ เปิดสายตา ให้เราเข้าใจ สังคมเรื่องราวผู้คนที่หลากหลายการเมือง